สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟยะลานะครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่นะฮะก็สั่งนี่ครับชาร้อนมานะครับ เป็นชาร้อนใส่นมนะครับ เป็นชานมนะฮะ ก็นั่งชิมบรรยากาศอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีข้าวขายด้วย ช่วงนี้เป็นเดือนรอมฎอนนะเอาเอาเอาข้าวแกงไข่อะอ่า แกงไข่อะข้าวไม่ต้องเยอะนะ ข้าวนิดเดียวก็สั่งข้าวแกงไข่มานะครับ แกงไข่นี้จะเป็นอาหารทางพื้นถิ่นของทางเอ่อสามจังหวัดชายแดนเลยนะครับ นี่รถเป็นยะลาสุไหงโกลกมาจอดนะ เป็นรถตู้ ด้านหลังเนี่ยผมนั่งหันหลังให้สถานีรถไฟนะครับ จะมีทางเข้าอยู่ด้านโน้นนะครับ นี่ก็แกงไข่นะครับ นี่มันมืดนะครับ ตรงนี้เขาเป็นร้านอยู่หลบมุมมืดหน่อย นี่น้ำพริกกะปิมาแถวสามจังหวัดชายแดนต้องทานแกงไข่นะครับ อืม อร่อยเลยครับ ก็มีแกงหลายแบบ อันนี้แกงก็ทานกันมืดๆหน่อยนะครับ แกงไข่นี่เป็นอาหารหลักของทางสามจังหวัดชายแดนนะครับ น้ำพริกกะปิอืม อร่อย มีพริกหยวกมันด้วยอืมพริกหยวกหวานมากครับอืมบรรยากาศร้านก็มีชาเปล่ามาให้ด้วยนะครับอ่า อร่อยครับ สดชา ก็มื้อเย็นของผมวันนี้ครับ ที่ จังหวัดยะลาครับ ขอเก็บเอาเรื่องราวมาฝากครับ แล้วอย่าลืมติดตาม channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม